รอยยิ้มและเสียงปรบมือคือกำลังใจครับ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึงสาวเมืองยา โม ทางไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยา โม ด้วยใจรักแน่ ผ่านหนองแคและเห็นหินก้อ แสนหลอเหลือเกิน ดวงแดงเคยปวดร้าวเพราะสาวหนองแค เจ้าลับตาแลที่แท้ หนุ่มหินโก ย้อน ความเศร้า ที่ช่องเขา ทางเข้าปากช่อง หลงลมปากจนไม่ อยากมองเห็น ลำตะคอง คิดถึงน้องเอวบาง ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินดังเนินเนื้อนา รถทัวร์แล่น เมื่อถึงปลายทาง แม่โชมสางเจ้ากำลัง แต่งงาน สุขสดชื่นสมหวังจะเป็นของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาดังใจนึกนะครับ รักและห่วงใยกันเสมอ สงกรานต์ปีนี้ เท่ากับเป็นปีใหม่ของไทยเรานั่นเอง ขอให้มีความสุขมากครับ ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินๆดังเนินเนื้อนา รถทัวร์แล่น เมื่อถึงปลายทาง แม่โชมสางเจ้ากำลัง แต่งงาน ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับและขอให้รวยด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับก่อนอื่นนะฮะผมสัญญาพรนารายณ์ศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะขอให้มีความสุขกันมากๆในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะครับ กราบขอบพระคุณมากครับขอบคุณ เจ้านายด้วยนะฮะที่ท่านมอบรางวัลมาให้โอ้โหจริงๆนะ เจ้านายที่รูปหล่อช่างเล็กของเราครับ ปรบมือดังๆให้ช่างเล็กหน่อยครับธเนศนะฮะ โตพิกุลนะครับโอ้ท่านโตจริงๆให้ยอมรับสุดยอดคนอะไรก็ไม่รู้ หล่อไม่ส่างจริงๆนะ เอาละครับเข้าสู่บรรยากาศฟังเพลงจากสัญญาพรในอีกสักช่วงหนึ่งก่อนแล้วก็จะมีพิธีมอบเงินให้กับทางพระอาจารย์เรานะครับ